สวัสดีครับจากร้าน Lanna denim เชียงใหม่นะครับ วันนี้เชียงใหม่ครับพอได้มีแดดมั่งครับฝนตกมาห้าวัน สุดๆแล้วครับ กลัวจะขึ้นลา วันนี้ได้แดดมั่งครับเอา รับลมร้อนมั่งไม่ไหวครับ นะฮะมันชื้น มาไล่ความชื้นหน่อยครับไล่กลิ่นอับด้วย นะครับ งาน รักษาสุขภาพยีนกันหน่อยนะครับไม่งั้น เดี๋ยวลาขึ้นนะครับขี้เกลือขึ้นมันเปียกครับมันชื้นก็เลยต้องมา ไอ้นี่หน่อยละไม่ได้ครับ มันเย็นๆเลย นะครับตัวนี้เปียกหน้าขาเปียกหมดแล้วผมก็เลยต้องตากแดดละ วันนี้มีแดดค่อยชั่วหน่อยครับถ้าไม่มีแดดนี่โอ้โห ใจไม่ดี นะครับกลัวที่สุด ขึ้นลา ขึ้นลาต้องแช่แล้วไม่งั้นไม่ไหวครับ อันนี้ก็ใส่อยู่ครับตัวนี้ใส่สองเดือน สองเดือนหกวันตัวนี้สองเดือนหกวัน นะครับตัวนี้สองเดือนหกวันงานต้นแบบที่ว่าใส่อยู่ตอนนี้ นะครับ เปียกเหมือนกันมันชื้นๆมันเย็นๆครับผมมาตากแดดเอาไว้ นะครับ นะครับรักษาสุขภาพยีกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ